Autonomy is an illusion.
Richman Shop ร้านเติมเกมถูก เติมไว ผ่อนได้ มีเงินคืน เติมได้ 24 ชั่วโมง เติมเกม League of Legends บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และ LINE เติมเงินเกมราคาถูกได้วันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น หากคุณต้องการเติมเกมแบบสุดคุ้ม จากเกมชั้นนำไม่ว่าจะเป็น League of Legends Valorant League of Legends Wild Rift ROV PUBG Mobile HOK หรือเกมชั้นนำอีกมากมาย
ปาดกะหลายโพด
วันนี้ Jinzwaru ขอแนะนำตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้1 ล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งราคาถูกดีและรวดเร็วกับ Richman Shop กับการเติมเงินในรูปแบบ Official แอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ใครสนใจสามารถแอดไลน์ได้ที่ @richmanshop อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ หรือเติมบนเว็บไซต์ที่ www.richmanshop.com กดลิงก์ที่ใต้คลิปได้เลย และอย่าพลาดอัปเดตโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ ที่แฟนเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูก เติมง่ายเติมสบาย ทั้งโอนธนาคาร บัตรเครดิต แถมมีระบบผ่อนอีกต่างหาก เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมได้แล้ว อย่าลืมใครสายเติมต้องใช้บริการตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกมกับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้1 ล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูกดีและรวดเร็วกับ Richman Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะจ๊ะ
กับไอ้ splash art เจสแล้วก็เทียบกับหน้าตัวเองตอนเนี้ย สภาพของคุณหลังจากดู Arcane จบแล้วเล่นลีกได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
โคตรท้อแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้โกงแล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องทำภาพอันนี้ให้ ภาพให้ที่ผมไปแล้วก็เรียนเชิญนะครับ เจอกันที่งาน Arcane World นะครับผมก็สามารถไปพบไปเจอกันได้ นะ กดโดนคอลับ
เออ พี่รู้ยังว่า skin Commander เคทลินมัน pay to win
ไม่รู้
มัน cancel animation เร็วเวลา combo
โอ้สู้เรายากมาก เหนื่อยหน่อยนะเข้าไม่ได้ อ๋อ ตายเนี่ย โอ้ย
บุ้ม เปิดบัตรปะ
โอเคเสีย first ไป
ไอเชียมันได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร จริงๆหน้าถอยแฟดออกมายิงนะชนะเลย
อืม
แต่กลัว
ก็ได้
เมื่อกี้เขาแฟดปะ
เราแค่ reflex ไม่ทันเฉยๆเมื่อกี้นี้
กูแก่แค่นั้นแหละจะพูดไงก็พูดมา ขอโทษแล้วกันที่กูแก่
เออผมมาเข้าน้ำก่อน
โดนอีก ไม่เข็ดไม่หลาบไม่จำไม่ขาบไม่หลาบไม่จำไม่หลาบไม่จำโอ้เอ้ย ดันป้อมได้หนึ่งเพจไปเนี่ย หนึ่งเพจคุ้มเลยนะ แล้วเนี่ยเขาเว็บไป พอละคุ้มละ ได้ของแรงมาด้วยครับ เหมือนจริงมีมดังแน่ หรอ ก่อนดูอาเคนกันหลังดู ตอนดูอาเคนเป็นหน้าผมปกติตอนแบบว่าเล่นตอนเล่น Wild Rift
เป็นหน้าเจสไปแล้ว
เป็นหน้า ตาย
โอ้ที่
<laughs>
2-1แล้วเนี่ย3แล้วอะ สักพักฝั่งตรงข้ามมันก็จะพิมพ์ด่ากันว่าไอ้เหี้ยโอแจกไว้สัตว์
มันก็ใช่ปัญหาของพี่อ่ะ ไม่ต้องรีบเลยครับ
เออ
<laughs> ป่าน่าจะมาแกล้งพี่วะ
มันก็ต้องทำแหละพี่เพื่อ shutdown เลยนะ
เงินเยอะมากอะตอนเนี้ย มันอยากไปแน่
มัน โอ้
เอาสู้ปะล่ะสู้ปะล่ะ
กูชอบที่ชอบนะเจอโอแบบเนี้ย
ตาย <laughs>
เจอโอแบบเนี้ยฟาร์มเลนง่ายมากเลยเว้ย
โอ้ที่แบบเล่นในเชิงไม่หนาโคตรชอบอะ โอ้เชิงไม่หนาอย่างงี้คือหวานเจี๊ยบอะ
แต่ผม เออแต่โอใน EU ไม่มีนะแบบเนี้ยไอ้เหี้ยแม่งหนาทุกตัวเลยกูแบบ
ป่าอยู่นู่นอยู่ชิว
โอใน EU แม่งจะเป็นแบบประเภทที่ว่าแบบเก็บ skill 2ไว้แบบ ไอ้ skill 1ไว้2 stack แท้แล้วรอปล่อยลม
จะมาเอาผมจะมาเอาผม
แล้วแม่งก็สไลด์ไปสไลด์มาแบบให้เรางงไอ้เหี้ยแล้วก็ยกปั๊บ
เออผมปล่อยนี่ดีกว่าไม่เป็นไรช่างมัน ชนะอยู่ดี
เอออยากรู้เดี๋ยวนี้
อืม
<coughs> ไอ้พวกตัวละครสาย poke เนี่ย มันไม่ออกไอ้นี่กันแล้วเหรอพี่มานามุเนะ
แล้วแต่คนชอบนะส่วนตัวพี่ก็โอเคอยู่
คือเมื่อก่อนก็ออกนะ
อืม
จนกระทั่งแบบว่ารู้สึกว่าเหมือนมันใช้เวลานานเกินไป โอ้ผมกูไม่กล้าเล่นแล้วไอ้เฮีย
<laughs> หลบได้ด้วย
เชี่ยเผาขนนะเมื่อกี้นะ
ว้าว เอามาดิ แล้วเปิดก่อนด้วยเนี่ยเร็ว ตัวใหญ่เหรอ ตัวใหญ่เหรอ มาแล้ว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 มา คิดว่าจะรอดปะคิดว่าจะรอดปะคิดว่าจะรอดปะคิดว่ามึงรอดปะ
ไอ้เหี้ย
กูสโลอ่ะก็กูสโลอ่ะมึงจะเอาไงอ่ะ คนนั้นน่าด่าโอ้ยับแล้ว
โอ้ โอ้ร้องไห้แล้วอะพี่ เจมบอกไม่ใช่ปัญหากู
ไม่ใช่ปัญหาของผมครับการยืนเลนไม่ได้เป็นเรื่องปัญหาของคุณครับ เวอร์เทอร์เลตได้2ป้อมได้มั้ง
ไม่ ผมว่าไม่เราไอ้ bot lane เราเสียเปรียบ
เดี๋ยวพี่ทำให้มันได้เปรียบตอนนี้ละ
นายจะเข้าไปเปลี่ยนกระแสเกมสินะ
อู้สวย It's time for change the game นะ
game changer ว่ะเอาว่ะ
ไม่ไหว โอเคป่ามา
เอาว่ะ
เห็นไหมเปลี่ยนเลยป่าเล่นไม่ได้ โอเค ลงไปแฟดตามดิสกิล3เอนติว่าไงสวยแค่นั้นแหละ สโลละ แฟดออกหลบสวยป้อมบนได้ ดันเลย อ้าวแล้วไม่เป็นกูโดนยิงเหรออ๋อ มินเนี่ยนยังไม่เข้า
เฟรมเข้าพี่
ไป อ่ะเอาให้ได้
แค่ลินมันก็ยิงสดเกินแค่ minion ยังไม่เข้า
เท่าไหร่ไม้คิดว่า เอาสัก100 ชิ้นพอไหม
ก็
จากการประมาณการนะ จากการประมาณการคือเราพยายามในงาน World เราพยายามที่จะแจกให้ได้เยอะที่สุด โดยที่เราไม่ได้โฆษณามากขนาดแบบมากขนาดนั้น
มันทันเหรอวะอีก 2-3วันนี่เองนะ
มันจะอยู่
ฝืนไม่เป้ามันก็เรียกอีกอ่ะ
ปริ้นวันเดียวจบพี่ใช้ art เดิม
เอา50 ชิ้นพอให้มันแลไปไม่อยากแจกเยอะเดี๋ยวไม่ mass เดี๋ยวมัน mass ไป ไม่ชอบ
นี่ไงเราดารา Netflix ไงเอาเดี๋ยวกูทำติ๊กเกอร์ดารา Netflix ให้มึงเลย
ไอ้
หยุดดิสัตว์
อย่าบอกนะไม้อันนั้นน่ะ อันที่พี่แชมป์พูดอ่ะ
โอ้โหครึ่งหลอด
เหี้ยไม่มันมีสองชื่อที่คิดไว้อ่ะคือ Jinzwaru มากกว่าลอยสไตล์อ่ะ
คุณวารุมากกว่า Netflix
ดารา Netflix อ่ะ
ไม่พอ ป้องกลางได้ละ
50
เอาอ่ะ
อันติไม่มีตา พูชตอนเข้ามาข้างๆ
ถ้าเป็นกายเอาเย็ดโด
ไอ้เหี้ยพี่เจมส์
แรงจังอ่ะเอ้ย
เมื่อกี้สามข้อนะ
แรงไป
เมื่อกี้สามข้อนะพี่
EQ หาย
ด้านล่างดีกว่า ถ้าไม่มีใครถึงตัวกูอะบอกเลยทั้งวันอะมึงจะโดนแบบนี้ทั้งวันอะ
สามข้อฮะ ไอ้เหี้ยพี่ มึงนี่มันรอเอ็กคูเลตมาจากอาเคนชัด
ฉันจะไม่พลาด สวย
ไม่พลาดจริงๆ
ๆไม่ฟาดจริงๆเหี้ยเพนทิออนสามข้อหาย
โกโก้ทำดี
คนละ50ไหมล่ะก็แบบให้แก๊งอินฟูคนละ50
โอเค
เชี่ย แต่ว่าอยากเดี๋ยวก่อนนะ
เอาอีกแล้ว
ครึ่งหลอด
อินฟลูเอนเซอร์
เยอะมากเยอะมาก
มากัน40กว่าคนไม่ใช่เหรอวะ
ถึง
เอ็นฟูก็48แล้วนะ หรือเปล่าวะ
เขาแจ้งแล้วใช่ไหมว่า48อะผมไม่แน่ใจ
ประมาณนั้นเยอะมาก
ไม่รู้เห็นเกินๆกันว่า48
ทะลุเกาะเลยทีเดียวเจ็บ
เจ็บเจ็บ
โอ้เยอะไม่เล่น
งั้นก็น่าจะ ก็พี่50ต้องถามกายว่ากายเอา50ด้วยเปล่า
ปิ้นใครเนี่ยปิ้นเราเองเหรอ
แน่นอน แล้วส่วนพี่แชมป์ก็ใครทักพี่แชมป์คนแรกได้ iPhone
โอ้โห
คนที่สองได้ AirPods
โอ้น่าจะอันนี้โดดหนีน่าจะ skill 3ก่อน เต้า
บอกเลยคนทักพี่แชมป์คนแรกได้ iPhone อ่ะ แบบอ๋อสวัสดีครับอันนี้คุณเอ็กเวเตอร์หรือเปล่าครับเอาไปเลยครับ
แชมป์
iPhone ครับลงไป Apple Store ข้างล่าง
อะไรไม่ตอนแล้วเขาพูดว่าอะไรนะอันนี้คุณแชมป์ที่เล่น เลเน็กโหดๆเปล่าครับ
อันนี้เดี๋ยวเอา Apple Care ไปด้วยครับ
รวยขนาดนั้นเลยนะ โอ้โห damage ไอ้เหี้ย
เคสที่พี่ยิงป้อมจริงปะเนี่ย
โอ้โห เฮ้ย
เมื่อกี้นะเห็นก็คือรู้แหละว่ากด skill สองแล้วยิงป้อมแต่ไม่คิดว่าจะยิงแรงขนาดนั้น
สวัสดีครับพี่เค อาชาดะ คิดถูกเหลือเกินที่เอาสายนี้มามันแรงเกินหายเกินแรงเกินไปอะ แรงมาก
นะครับสำหรับคนที่อยากเล่น top lane มือใหม่นะครับเล่นเจสไปเลยเชื่อผม
ได้แต่ต้องไม่เจอแท้งนะถ้าเจอแท้งก็อีกเรื่องนึง เจอแท้งก็ต้องออกของแท้ง
เจอแทงคุณอาจจะต้องออกอะไรนะ Thunder Sky
ใช่ชาร์สกายไม่ออกไอ้ดาบเขียวนั่นดีกว่า จำชื่อไม่ได้แต่ผมก็รู้
ดับเขียว
ออกผมว่าออกนี่คุ้มกว่า ดาบเขียวไหนวะ
เนี่ยโทจินเหรอ
ไม่นี่ Divine Thunder ผมว่าคุ้มกว่าเยอะเลย
พี่เรียกดับเขียวเลย หน้าตามันดาบตรงไหน
มันไม่เขียวยังไงวะ
มันไม่ใช่ดาบด้วยซ้
ไม่ไอเขียวเข้าใจพี่แต่มันดาบตรงไหนวะพี่
ขวานง้าวเขียวแล้วกัน
ขวานเขียวยังพอ
ำตอนแรกมึงบอกดาบเขียวกูคิดเลยเฮียโชจินแน่นอน
เข้าใจ ใช่ไหม
มันก็เหมือนโชจินจริงๆกันแหละเข้าใจโอ้
เออ
damage เราเวอร์มากเลยว่ะตอน
ไม่โชจินก็เดดแดกอะตอนที่มึงพูดอะ
ตรงนี้เยอะแต่เขาจะไฟมังกร โอเคมีคนมากั้นละดันกลางต่อพยายามอย่าให้ทุกวินาทีเราไม่มีเงินครับ ทุกวินาทีเราต้องเป็นเงินหมดเลย เช่นการแย่งกลางเป็นต้น
ฉะนั้นครับ
เช่นการให้โดน
เพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราต้อง
เช่นการโดนรับลินด่าว่าพี่มึงเอา
พาเจ๊ไปเทรด Forex นะครับ
CS กลางทำไมวะ
ก็กูรวยอ่ะ
เฮ้ย
บึ้มครึ่งหลอด
ต้องแบบโอ้ยเฮียอะไร
โอ้ยเหี้ยครึ่งหลอดพ่อทะลุเกาะด้วย
อีคลิป
ไอ้เหี้ยทะลุเกาะพี่เมื่อกี้เนี่ย
แบ็คเคฟสกายใช่ใช่อีคลิปแบ็คเคฟสกายประมาณนั้น โซจินเฉยอ่านว่าอัศลาอ๋อโอเคครับผมขออภัยด้วยฮะ ผมตกภาษาไทยครับไม่ได้ตั้งใจเรียน เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นใครทำ tier list เกมนี้เลยครับผมทำอยู่นะแต่ว่า ไปดู
ตอนนี้ติดเทป
ตัวนี้ทีครับแต่ว่าเดี๋ยวผมทำให้นะ จริงๆไปดูช่องของไอ้นี่เอ็กนะเอ็ดวินเอ็กได้นะตอนนี้ก็กลับมาทำ
พี่ เอวินเอ็ก
tier list แล้ว ใช่กลับมาทำแล้ว
ตอนนี้เอวินเอ็กกลับมาแล้ว
ก็นั่นแหละครับ ยิ่งเกมนี้ยิ่งเป็น creator ไทยก็ จะ
เหนื่อย
เห็น Jinzwaru กับเอวินเอ็กนะมีสองหน่อ
มีเกมเมอร์ลิสด้วยเนี่ย
อ๋อเออใช่นี่ใช่ใช่
แต่นั้นถ้าเป็นเพจ เยี่ยยิงป้อมเกือบครึ่งหลอด
พลังอาเคนนี่มัน
ผมน่ะไปท่อง multiverse มาแล้ว
โอ้โห สุดยอด
สารชิบหาย
โอ้โหยังมึงปล่อยให้เจ71มันก็โดนภาพเนี้ย จะเอา slow หรือว่าเอาเจาะเกาะดีวะ
โอ้
จะ teamfight แล้วอะ
เอ่ อ
เจาะเกาะไป
เดี๋ยวก่อนดี
พี่ยังอ่านผิดนะครับต้องอักษดาครับอ๋อคุณอักษดาขอบคุณครับ เย้ยกระดกแว่นกูโดนกระดกแว่น
กระโดดกระดกแว่นเอ้ยโดน fact check เฮ้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยนั่นมอไฟนะพี่
ยิดโด
แล้วมอไฟมียูมิขี่ด้วย
71 71
โอ้โหได้2ตัว โอเค
พี่ยิงบอไฟที่มียูมิขี่หายเกือบทั้งหลอด
เกมนี้จะสุดยอดขึ้นถ้ามีคนอยู่
อ๋ออีคลิปตีคลิปเป็นเปอร์เซ็นต์โอเคอีคลิปก็ดีแต่จริงได้นะอิ่มๆก็ใช่ เอ้า จริงโอ้โหจริง 1
อะไรวะ
อะไรวะ
2 4มึงกลัวอะไรมันวะ ให้มันไปเหอะคิวเดียวเองอุ้ยแต่เงินมันนำว่ะเฮ้ย มันฟาร์มสู้ว่ะแทงสวย แทงสวยจริง
อืม
ทีนี้เชื่อยังว่าทำไมผมตกภาษาไทยเชื่อยัง บาลอนได้นะเนี่ย
บารอนได้นะนี่เอาเลย
เซตบาลอนเลยเซตบาลอนเลย ด่วนๆเลย
บารอน
มาใครจะโดนเครื่องหลอดตัวแรกครับ
ยา
จริงๆลิซันด้าต้องเข้าไป skill ulti ใส่จริงอะจบเลย แหมเฉย ช้าไปน้อง มารอดูว่าใครจะโดน จังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ ได้จบไปไหน
เป็นผมมาจังหวะนี้เสียไปก่อน
ไปไหน ไปไหน
เรียบร้อย
ไปไหน
นี่มันส่วนตัว
จบกูจบ
ส่วนตัวชัด
เฮ้ยก็แลกไงก็กวานเจี๊ยบ เอาหนึ่งยิงไปยิงกันไป เราต้องมีคนเดินมา
ๆบูม
แรงแรงแรงเอส
โอ้
พี่
เรียบร้
นั่นมาไฟนะพี่
อยเหี้ยลูกหินแตก
ฮะ
ร้อยเขาเลทแน่นี้ อะไรวะ
อะไรวะนั่นน่ะเพื่อนไม่เอาสิ
ไม่มันอันติลงตอนไอ้นี่พอดีเลยเนาะ
เออ
เราเสียเหรอ
ออกมาทีบาลอนตาย ด้านล่างให้
แต่ถ้ามันโลถึงขั้นว่าอันติลงมาได้แสดงว่าเอ็กโคไม่มีแฟลช
ไม่มีอันนี้ปะ
ไม่มีอิงไม่มีสมัย
โอเคกูตายยากโคตรๆแล้วตอนนี้กูไล่ฆ่าทุกคนที่ขวางหน้าแล้วมึงเอาบาลอนกูใช่ปะ
อะไร
เฮ้ย
พี่จะเอาโปรโตเบลเหรอ
ใช่ Why not bro
เชี่ย
เอ็กเฉย
ใครโผล่หลังกันจะตายหมดอะ เช่นนี้เฮียนี่เป็นต้น
โอ้
<laughs>
ไอเยียสอง skill หาย จริงๆอ่ะคนที่ไม่ ยูมิไม่ควรขึ้นขี่ทีเฮกเลยแหละ
ไอ้เหี้ยโคตรน่าเกลียดเลยให้ตายเลย ระวังระวังถ้าจะจับจับเลยจับเลยไม่ต้องรอ
ฉันก็แค่อยากช่วย
อยากช่วยเหรออยากช่วยเหรอ
อ้าว
อยากช่วยเหรออยากช่วยเหรอกลับบ้านไปน้อง ช่วยกลับบ้านไปเงียบๆได้ปะ
บอกเลยบอกเลยฉันช่วยทุกคนได้ฉันช่วยทุกคนได้
เสียสละ
พี่ชายฉันช่วยทุกคนได้
ไปกลับมาก่อนกลับมาก่อนขอร้อง
เอามึงหอกมึงกับแต่ถึงกลัวมึงเอาใครอ่ะ ฮะหอกมึงกับกระสุนกูใครจะแรงกว่ากันเอาดิ
ฉันเป็นผู้ช่วยคณบดีอะคาเดมี่
นี่ไงพี่ได้สร้างประวัติศาสตร์เจสตัวเองแล้ว
โอ้แต่ก่อนพี่เมนเจสเด้อเจสโกงชิบหายเลยตอนนี้มันกลับ meta ไม่ได้เฉย อันนี้
ใช่ตอนที่มัน buff มาใหม่ๆอ่ะ
โคตรน่าเกลียด
ไอ้เหี้ย skill ไอ้ QE ทีเดียวอ่ะ หายทั้งหลอดตอนนั้นอ่ะเหี้ย
มีใครอยู่นี่ไหม ลิเซนด้าดูยูติง
เรนนี้มีหวาด
ใช่เอาเคสลีนซะงั้น ฉันอยากจะช่วย
ลักลินบอกพี่ CS
ผมแค่อยากจะช่วยขอพี่เต็มละตอนนี้ แล้วพี่ต้องจับสวยๆอ่ะเดี๋ยวพี่จัดให้เลย เรียกแฟนมาเรียกแฟนมาเรียกแฟนมา
จริงอยู่นู่นนะพี่ยิงไม่ได้
แต่พี่ยิงอันนี้ได้
โอ้ยเชี่ยครึ่งหลอดไอ้สัตว์
<laughs>
ป่าดิโอแม่งโดนด่าแม่แล้วล่ะ เหมือนเขารู้ทัน
ไม่พอไม่พอ ตรงนี้ ไม่พอโอ้ได้วะ โอเค
มีตายเกิดมีตายเกิด
ได้ตายเกิดได้ตายเกิดเอ็กโคล้วงเดี๋ยวนี้เอ็กโคถอยก่อน กิวหนึ่งไป เจ็ดลินอยู่โอ้สวยสวยเอ็กโคเล่นดีโอ้แต่ไม่พอ จริงเข้ามานะต้องรีบแล้วต้องรีบถอยละ กันบ้านน่าจะเสียป้อมนี้ เจ๊อยู่ใน meta นะไม่ใช่ top มันไล่บูลลี่ตัว mid เกือบทุกตัวใช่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 เล่น mid ได้อยู่แต่ผมคิดว่าเจสมันก็ไม่ได้เก่งมากถึงขนาดแบบ must pick or must ban อยู่เนาะ so
ตัวที่มัดพิกออมัดแบนก็เลนกลางเหรอ
เอาเอาเอาเคสแฟดเคสแฟดทำไม
นี่ฉัน
ลิซันด้า
กลัวตายอ่ะไม่ทันเดี๋ยวนี่มา
ลิซันด้าไฮเมอร์อะไรเงี้ย
แพ้นะเนี่ยแพ้นะเนี่ย
แพ้นะแพ้นะ
เฮ้ยได้ได้ ฝืนเกินน้อง โอเคกูไม่ต้องเอาของละ
รู้สึกว่าลิซันด้าเป็นอะไรที่ ผมแบนทุกครั้งที่เล่นกลางตั้งแต่มันเข้ามา
โอ้ ADC เรามันไม่ได้เลยวะ ดันละ
พี่คิดว่าไอ้
เอ้ยสวยแค่นั้นแหละน้อง ผมแค่อยากจะช่วย
เหี้ยกูแค่อยากจะลา
<laughs> ไม่ทันวะ เอาสองบัฟเลยอย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยงสองบัฟสองบัฟ
ป่าไม่มา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มีใครแย่งมา
damage น่าจะพอแหละ
พออยู่แล้วกูคนเดียวก็เกินพอแล้ว
นี่สักพักเพื่อนถอยหมด
งั้นก็ออกไปให้หมดให้แม่งตีคนเดียว
คือใจเย็นๆโอ้มึงเอาจนได้ double buff คือการันตีชนะแล้วครับถ้าไม่โดนลอยบ้านนะ
มีสอง buff
buff มาเลย buff ใครวะ
double buff
โอ้ย ADC ดีกว่าเยอะเชื่อกู ADC เอาไปก่อนเลยดีกว่าเยอะ น่าจะมีแบบ buff ให้ซื้อเนาะ น่าสนุกเลยอะ
ฮะ
buff ให้ซื้อเหมือน
บัฟให้ซื้อ
PC ไง500อะ ที่แบบตีแรงขึ้นอะไรเงี้ย
What
ขอโทษขอโทษมันโดนเอาเลยเอาเลยถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
ไอ้ขวด500นั่นไงเอาจริงๆผมถือว่ามันเขาเรียกอะไรมันไม่ค่อยมีคนใช้นะ
แต่ท้ายเกมมันต้องใช้อะดิ
แต่ว่าส่วนใหญ่จะเห็นใช้ในพวกแบบอารามอะไรพวกนั้นมากกว่า
โอ้โห
พี่มอไฟครึ่งหลอด
กูหายเลย ยิงป้อมน่าเกลียดมากเลย
เอออยู่ใช้อะ
สวัสดีครับ ครึ่งหลอดกันหมด โอ้ขอยิงหน่อย ไม่โดน
ไม่โดนแต่คีฟ
สวัสดีครับ
บับ
น่าเกลียดมากอ่ะเจ๊ที่เกิดมันน่าเกลียดมากอ่ะ